สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ครูออฟฟี่ทุกคนนะคะมื้อนี้ครูออฟอยู่อยู่ไสนี่อยู่อำเภอไพรบึงนะคะ ตอนนี้คืออยู่ที่อำเภอไพรบึงนะคะกำลังจะเดินทางไป ไปเยี่ยมนะคะ คุณคุณอ้อเนาะหรือคนกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็พักรถนะคะรถหลายๆอุ้ยหนาคือสีแท้แวะเติม นี่กาแฟนะคะ แวะพักรถแวะเติมน้ำมันนะคะ จากนี้ไปเห็นบอกว่าอำเภอปราสาทเนาะก็นะประมาณน่าจะเกือบอีกสองชั่วโมงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาแดดร้อนๆนะคะ ไปค่ะ เดินทางต่อ แล้วเจอกันนะคะ คนกรุงเทพแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านคุณอ้อนะคะ บ้านคนกรุงเทพนะคะก็มาหอดแล้วโอ้ยขี่รถไกลเติบนะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานีเฮ้านะคะ อยู่ตำบลหนองใหญ่อำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะบ้านคนต้นอ้อเนาะพุ่นแล้วก็ยืนอยู่พุ่นอยู่ทางหลังรถนะคะบ้านได้ลงไปอยู่ ไปค่ะ ไปเบิงไปทักทายสวัสดีแล้ว
ไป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 
โอ้ยมาขายมาขาม
บอกก็บอกเอาเที่ยงนี่เว้ย
มาขายมาขาม
บอกก็บอกเอาเที่ยงนี่
มาขายมาขาม มาขายมาขาม เบิร์ดเหนือเบิร์ดตู
สวัสดีช่องครูออฟครับ ช่องครูออฟครับสวัสดีครับช่องครูออฟฟี่ครับผม
สวัสดีค่ะใช่ค่ะช่องครูออฟฟิศ
เอา
สวัสดีค่ะโอ้
พี่ออฟฟิศ
มีแต่ผู้บ่าวไม่ได้ผู้หล่อๆ
สวัสดีครับ เอ๊ะ
อื ม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ดี
มาจากไหนเนี่ย
อ่ะ
มาจากไหน โอ้ย คุณอาร์มกนวล คุณต้นอ้อ คนกรุงเทพ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สดสดๆด้วยครับผม
โอ้ย สีเสือไหมสีเสือก็สีส่งนะ
เบื้องสองเบื้องสองอ่านี่น้องไส้ไม่ได้กรุงเทพนี่
โอ้ โห
นี่แหละคนกรุงเทพเป็นอย่างนี้แหละ
บอกมันได้ไหมคุณครู
ค่ะ
โอ้ยหำซ้ำนี่ก้อยนี่ก็หันมาจีบกูเนาะว่า
โอ้ย
ไม่เล็กนะครับ
ถึงเรียกจะขยันซอยนะครับผม
โอ้ ย น้องชายคุณต้นอ้อมาสัน
น้องชายคนกรุงเทพ
น้องไส้
น้อง
น้องน้องไส้แท้ๆนะครับผมที่พัดพากจากกันนะครับ
น้องชายแท้
ผมกับคนกรุงเทพกะมื้อนี้ได้พ้อกันแล้วก็เลยได้นั่งถอนน้ำกันนะครับ แต่ว่าอย่าไปทำนิสัยเหมือนพี่นะถ้าชู้อ่ะมีเมียน้อยอ่ะ
ๆ มันสิเขาจะคล้องไหมนี่นะมันสิเขาจะคล้องไหมเนี่ย
ไม่มีเมียไม่มีเมีย
ไม่เมียว่าโสดนะคะ
เนี่ย แต่ว่าคนมีเมียมีลูกอะดิมันไม่น่าทำดิใช่ไหมพี่
โสดโสดทุกคน แม่นบ่
ถ้าเป็นพี่อ่ะสมมติ ถ้าเป็นพี่ พี่มีผัวแล้วผัวนอกใจไปมีเมียน้อยอ่ะ
พี่ก็มีผัวใหม่ไง
นั่น
เออ
เห็นไหม
แค่นั้นเอง
ระวัง พี่ระวังไว้ เดี๋ยวเถอะเขาลูกด้วยข่าวว่าลูกครึ่งด้วยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
คุณครูไปอุ้มแล้วเมื่อกี้คุณครูคุณครูไปอุ้มแล้วคุณครูเจร้อยกาบาทน้ำเยอะ
กีเดตอ ไม่อยากจะอุ้มลูกมาผมบอกเลย
ใช่ไหม
สงสาร เดี๋ยวเมียน้อยมาเจอก็ไปโกรธกันทีหลังก็ไปคอหากัน ไล่หากันน่าสงสาร ชีวิต
ช่องครูออฟจะโดนแบนไหมเนี่ย ช่องครูออฟจะมีทัวร์มาลงเลยนะไม่เป็นไร
ไม่ ไม่เป็นไรไม่ไม่โดนแบนแต่ว่า แต่ว่าไม่ไม่ไม่โดนทัวร์ลงหรอกแต่ว่า คนเนี้ยจะโดนเนี่ย
ใช่ไหมคะ
คนใส่แว่นดำๆเนี่ย
เขาไม่มีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วนะคะปอดปอด
อืม มีมีสิ ล่าสุดเมื่อคืน
น่าจะเมื่อคืน
เมียต้องอุ้มลูกออก
เดี๋ยวกู
หนีนะ
ขาดว่าไหนมา
เมียอุ้มลูกน่าสงสารมากเลยถ้าพี่ได้รู้เรื่องอ่ะ
อืมโอ้คือเป็นตาซีโตนแท้
ใช่คักก็ซ่องดูหี่ผมบอกเลย
อ่า
ไอ้ซองนี่มีเมียน้อยมันยอมรับนะ จริง ไอ้ซองอ่ะ
เราจกปืนมาแล้วนะนั่น
เห็นไหมถ้าเวลาเราพูดอะไรความจริงเนี่ยเขาจะไม่พูดกับ
เขาจะนิ่ง
เขาจะนิ่ง
อืมอีหยัง
เขาเป็นงานเขาเป็นงาน
เขาใช่ใช่อันอันปากน่ะอีหยังก็เล็กก็เล็กก็เล็กนั่น
ใช่ มันไม่มาขามขวครับ
ได้บ่ครับหัวไปซื้อมาได้ใส่
จากไอ้เมื่อกี้ลุงน้องเสียปุ๊มาขาย
อืม
ขาเขาไปเบิ่งเอานะครับ ผมมาขายยังไงสรุปก็เสียหมดทุกอย่าง
โอเค ขอบขอบขอบคุณคุณเก่งสยามนะคะเดี๋ยวสิพาไปหานกก่อน
ครับผมเดี๋ยว น้องยังนะ
นกเจ้า
โอ้อ่ะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกให้เจ้าขอปิดเลย
เนี่ยค่ะ มาบ้านคุณต้นอ้อนะคะ มาขายมะขาม มาขายมะขามขัวนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวเมืองสุรินทร์นะคะ เบิ่งว่าเมืองสุรินทร์สิมีหยังเที่ยวนะคะ เดี๋ยวสิถามคุณกรุงคนกรุงเทพนะคะ ว่าสิแนะนำไปหมองใดนะคะติ๊ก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 สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคนกรุงเทพแล้วนะคะอะใครเอ่ยนี่ใครเอ่ยอุ๊ยโอ๊ยตุ๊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 นี่อะใครเอ่ยอะใครเอ่ยอะไรอืมลูกสาวคุณอ้อนะคะ
เนี่ยมันยังมันยัง
มันไม่น่ากินเอาจริง เอาจริง อยู่นิ่งๆนะ คอขาดเลยเนี่ย นี่คอคอคุณครูค่ะ แพ้แล้ว ไก่ไม่มีนะใครชนะใครชนะ โอ้เก่งมากเลยไหนครูหาคอหาคอไก่ก่อนเก่งมากๆเก่งจังเลยค่ะคอไม่มีละ
เปลี่ยนคนละ
มาอ๋อเปลี่ยนกันบ่มันตีไม่ได้แล้วหัวไม่มีแล้ว
เดี๋ยวดูเอามาให้
อ๋อ